Oh, light me up with a bright smile on now. Take me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, I see you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moonlight's around us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight.
สวัสดีจ้า วันนี้เรามามี เรามาแกะกล่องกัน นี่ อืม มีเหยื่อ เหยื่อน้ำมด แล้วก็มี อ่า มีหัวเชื้อมาให้น้ำมดบอกว่าให้เขย่า เขย่าก่อนดื่ม แล้วจะมีแรงตกปลา เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เป็นหัวเชื้อไว้ผสม ก่อนใช้คือเขย่า แล้วก็ฉีกไปขนมปังนะ ก็จะมีหมูปลาเกล็ดกับปลาหนังนะ อืม ปลาเกล็ดกับปลาหนัง เดี๋ยวเราจะลองเอาไปตกดูที่หมาย หมายโหดเรานะ หมายโหดเราคือปลาเล็ก กินดุมาก ปลาใหญ่อะไม่ทันปลาเล็กนะ เดี๋ยวเราจะไปลองตกกันดูจ้ะ โอ้ ของน้ำมดจ้า แหมสติ๊กเกอร์น้ำมด จ้า เดี๋ยวจะไปลองตกดูนะ น้ำมดส่งมาให้ลองนะ
สวัสดีจ้า วันนี้เรามาอยู่ เขื่อนจุฬาเหมือนเดิมนะ วันนี้ก็มี อะไร น้าๆเขามาดักกุ้งทิ้งไว้เขากำลังเก็บกุ้งกันอยู่ เดี๋ยวจะแอบ
ขอซื้อเขาสักยี่สิบบาทเอามาตกปลาดูตกปลานิลน้อยปลานิลน้อยกินดีที่นี่ปลาเล็กกิน กินดีปลาใหญ่ไม่ค่อยทันปลาเล็ก ปลาเล็กนี่เข้าถึงก่อนเลย กินดุด้วย นี่หน้าไม้วันนี้แดดแรงมากแล้วก็ลมด้วย นู่นน้าเขากำลังเก็บกุ้ง เก็บไอ้นั่นอยู่ ตะข่าย ตอนนี้น้ำก็ลดลงเยอะเลย เดี๋ยวเราจะไปตกปลากันจ้า เราจะใส่ผงวิเศษไปนะ มันไม่ได้ตามสูตรที่เขาบอกนะคือ <laughs> คิดว่าตัวเองมีขนมปัง <laughs> มันไม่ได้มี <laughs> เดี๋ยวไว้คราวหน้าแล้วกัน เดี๋ยวลองแบบนี้นะ ผสมกับเหยื่อของตัวเองนะ ใส่ผงวิเศษนะ ผงวิเศษนะมด เทลงไปแล้ว เดี๋ยวจะเอาใส่ขวดไว้ฉีดขนมปังนะ นี่สีเหลือง เขย่าก่อน ใส่ขวดแล้ว
ประมาณแต้มแรกมาแล้วจ้า สายแว้น พี่สกสายแว้นมาละ ดึงคันหัวทิ่มลงน้ำเลยนะ เดี๋ยว เรายังประกอบเบ็ดไม่เสร็จนะเนี่ย <laughs> ยังเหลือหนึ่งคัน โยนเบ็ดยังไม่ครบเลย ได้มาแต้มหนึ่ง มีน้าๆเข้ามาตกปลาอยู่ ตกปลาเบ็ดไม้ไผ่จ้ะ
ตอนนี้ชะโดเข้า ตอนแรกกัดสายเอ็นขาดไปอันนึงนะ ตอนนี้พาลูกมาละ นี่มาตรงนี้ละ นู่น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 น้ำผุดๆอยู่นู่น นู่นไอ้ตรงนู้นนู่นนู่นเขียวเขียวอะ ผุดอยู่นั่นชะโดมาละ เราจะ ได้ปลาไหมเนี่ย เมื่อกี้เขาขโมยกัดสายเอ็นไปอันนึงแล้ว ตอนนี้พาลูกผ่านหน้าเบ็ดมาเลย นี่ เขาพาลูกเขาว่ายน้ำผ่านหน้าเบ็ดมาเลย ชะโดแม่คอกมาละ
ไซส์สวยๆจ้า ชิงหลิว
ชิงหลิวสองตะขอจ้ะ ตอนนี้หน้าดินเงียบมากตั้งแต่ชะโดผ่านไป ตั้งแต่แม่คอกชะโดไป <laughs> เงียบเลย ตอนนี้ ฝูงชะโดมาอีกแล้วจ้า ลูกคอกชะโด โอ้ยหนุกหนานหนุกหนาน เราจะเก็บเบ็ดกลับบ้านแล้วนะ เพราะว่ามีธุระด่วน ตอนนี้ รอบที่สองที่สามแล้วนะที่มาเนี่ย ดูดูเขา นู่นไปนู่นละนู่นนู่นนู่น เอายอมายกสดีไหมเนี่ย ลูกคอกชะโดเนี่ย ดู วันนี้เราไม่ได้ปลานะ ลูกคอกเขา เขาเข้ามาวนสองรอบสามรอบนี่รอบที่สามละ
มีกัดสายเอ็นได้รอบนึง ก็อยู่ในป่าแล้ว ตอนนี้ก็สี่โมงกว่าเราจะกลับบ้านแล้วได้ตกปลาอยู่แค่เท่าไหร่สองสามชั่วโมงเองนะ อืมเข้ามาทางนี้ อืมตรงที่เรานั่งตกชิงหลิว วันนี้เข้ามาสามรอบเลยกลับไปกลับมาอยู่แต่ตรงนี้ ไล่กินปลาเล็กมาตลอดทางเลย หลายร้อยชีวิต
เขาก็จะอยู่ตรงนั้นแล้วนะ เรากลับบ้านแล้วเนี่ยเขามาไล่กินลูกปลาเล็กๆตรงนี้ ผลงานเราก็ แค่นี้ <laughs> พอไปฝากน้องแมวจ้า พี่ชะโดแกก่อกวน แถมมากัดสายเอ็นอีก กลับบ้านแล้วจ้า
ตอนนี้เราก็เก็บเบ็ดเสร็จหมดแล้วจ้า วันนี้นักตกปลาก็มากันเยอะนะ ทั้งเบ็ดไม้ไผ่อะ มาตกกันเยอะนะหนึ่งโอ้ยหลายจุดเลย อยู่ฝั่งนู้นหลายคนด้วยไปจนเกือบถึงหน้าเขื่อนอะตกกันเยอะนะวันนี้ เมื่อกี้ก็น้าเขาก็มาดักกุ้งตรงนี้ แล้วก็ตรงนั้น น้าเขามาดักไปขาย เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วจ้า
สวัสดีจ้า ขึ้นรถกลับบ้านกันแล้วจ้า ตอนนี้ก็สี่โมงกว่า รีบมีธุระ สวัสดีจ้า วันนี้เรามา หมายเดิมอีกแล้ว มาถึงปุ๊บ ฝนตกปั๊บ เรายังลงไม่ ลงจากรถไม่ได้จ้ะ ช่วงนี้ฝนตก เมื่อกี้ลงไปว่าจะเตรียมของ <laughs> ได้ใส่หมวก เปียกฝนเลย ตอนนี้ฝนตกอยู่จ้า นี่กระจกหน้ารถเราก็มีแต่น้ำฝนนะ วันนี้ก็
มี นักตกปลามาตกอยู่ฝั่งนู้นนะ อืม มีอยู่ มีอยู่เห็นรถกระบะจอดนะตอนนี้คือฝนตกนะที่น้ำอ่ะ เดี๋ยวเรา รอให้ฝนเบาๆกว่านี้อีกนิดนึงก่อนเดี๋ยวเก็บของอยู่ จอดจอดรถแล้วฝนตกแรงเลย เดี๋ยวจะไปตกปลาไปฝากน้องแมวกันจ้าฝนตกฝนตก ตกปลาจ้า
ตอนนี้เรามาถึงที่ตกแล้วนะนี่ ได้แล้วจ้าประมาณตัวที่ห้า ตกมาที่ไรได้แต่ตัวเล็กอันนี้เพิ่งจะได้ไซส์สามนิ้ว <laughs> ตกมาได้ตัวเท่านิ้วโป้งมือ <laughs> โยนลง น้ำคืนหมดละ ทางนู้นก็มีนักตกปลาอยู่นะฝั่งนู้น เราจะมาปั้นตะกร้อ เดี๋ยวเราก็ ใช้เหยื่อเก่าสูตร สูตรเดิมนะ เดี๋ยวผสมก่อน
เราจะผสม ผสมเหยื่อน้ำมดนะ อันนี้ถุงสีฟ้า เดี๋ยวจะผสมตกหน้าดินจ้ะ
ตอนนี้ฝนตกลงนะฝนปล่อยๆฝนตก นั่งตกปลากลางฝน
ตอนนี้ฝนก็ยังตกอีกแล้วตกตกตกหยุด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 ตกตกนะฝน ฝนตกจ้าฝนตก เดี๋ยวนี้พนักงานปั้นเหยื่อนี่ตกชิงหลิวเป็นไม่ทำงานแล้ว เดี๋ยวต้องไล่ออกจากพนักงานปั้นเหยื่อแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ปั้นเหยื่อให้แล้วให้ปั้นเหยื่อเองแล้วเดี๋ยวนี้ต้องปั้นเหยื่อเอง
ปลาตะเพียน ไซส์สวยๆจ้า แต้มแรกของหน้าดินไซส์สวยๆจ้าปลาตะเพียน หัวเชื้อน้ำมดนะ เต็มหน้าเลย ไซส์สวยๆจ้า เข้าเต็มหน้าเลยค่ะ
อีกแต้มชิงหลิวชิงหลิวไม่ค่อยถ่ายให้ดูนะ เรามากันถึงตอนเที่ยงตอนนี้ก็บ่ายสองแล้ว หน้าดินก็เพิ่งจะได้เพิ่งจะวางเบ็ดเสร็จคือว่าฝนมันตกจ้า ฝนตกฝนตกสองสามรอบนะเพิ่งจะ ลงหน้าดินครบ ได้สองแต้มอยู่เลย
เย้ได้มาอีกแต้มแล้วจ้า อยู่คนเดียวด้วยพนักงานปั้นเหยื่อ ไปที่รถ อืมเข้าไปอยู่นู่น อันนี้ ไซส์สวยๆจ้าประมาณ ยี่สิบไซส์เว้น เข้าเรื่อยๆจ้า
จากหน้าดินตะเพียนไซส์สวยๆจ้า ไซส์ทอดกรอบ ตอนนี้พนักงานปั้นเหยื่อ แอบไปทางป่าตรงนั้นอีกแล้ว ชีวิต ตะกร้อตาข่าย ไซส์สามนิ้ว ตัวที่สามละ ในตัวที่สามแล้วจ้า ตอนนี้ก็นั่งตกชิงริ้วเล่นอาจจะไม่ค่อยได้ถ่าย เพราะว่าขาตั้งกล้องหักยังไม่ได้สั่งอันใหม่เลย เลยไม่ได้ตั้งกล้องมันจะมีแต่ไม้ถือมันตั้งไม่ได้ ปลาตะเพียนจ้า ไซส์ทอดกรอบ ไซส์สวยกว่าชิงหลิวนะเนี่ย ฝั่งนู้นก็ ยังไม่มีใครหนีกลับบ้านเลยยังตกกันอยู่นะ เดี๋ยวเก็บปลาก่อนจ้า นี่ลูกชะโดเข้ามาอีกแล้วนะอันนี้รอบที่สอง แม่เขาไม่สนใจเหยื่อปลอมนะ ลูกเขาตีลงกลางฝูงได้เขาก็ไม่สนสงสัยเคยเคยโดนเบ็ดแล้วมั้ง อยู่กลางเบ็ดเลยอะ น่ะ ผลงานของปลาบูกลืนลงคอลึกเลยนะเนี่ย เอาสมิธเลย อันนี้ปลาซิว จะตกปลากายไม่ได้ตกปลาบู นู่นลูกคอกลูกคอกอยู่ตอนนี้ช่วงนี้แม่ชะโด เข้ามาพักผ่อนอยู่ตรงนี้นะ ตรงที่เราตกชิงหลิวเลยนะไม่ยอมหนีเลยเนี่ยเห็นไหม น้ำขึ้น อยู่ในนั้นน่ะในหญ้า ต้นหญ้า อยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วนะเป็นครึ่งชั่วโมงละไม่ยอมหนีตีเหยื่อปลอมเขาไม่กัดสงสัยว่าคงเคยโดนเบ็ดแล้ว แล้วเราจะได้ปลาไหมเนี่ย เล่นมาพักผ่อนกันอยู่ตรงนี้เลย เนี่ยขึ้นอยู่นั่นน่ะ เมื่อกี้ เอาลำลำโรยตรงนี้นะโอ้โหตรงนี้มีแต่ลูกชะโดทั้งนั้นเลยแบบไล่ฮุบ ฮุบกุ้งอะที่ขึ้นมากินลำ สนุกสนานเขาเลย มาตกปลาแข่งกับชะโดวันนี้เรา เล่นไม่ออกจากพุ่มไม้ตรงนั้นเลย ไซส์สวยๆจากชิงหลิวจ้า ไซส์สี่นิ้วนะ นี่ตัวนี้ลากลอกวิ่งออกเลยนะ ไปวัดไม่ทัน เสียดายเสียดาย
แต้มที่สอง เหยื่อน้ำมดนะ แต้มที่สอง ยี่สก เมื่อกี้ ขนมปังนะ หัวเชื้อสีเหลืองอะ ลากแล้ว แต่ไม่ได้ตัว รู้สึก ยี่สกจะได้แต่ไซส์นี้เนาะ ไซส์หกเจ็ดขีด
ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าๆแล้วจ้า บรรยากาศยามเย็น เราเพิ่งจะได้เปลี่ยนเหยื่อชุดที่สามลงนะ แล้วก็มานั่งตกชิงหลิวรอ เดี๋ยวจะเล่นชิงหลิวจนกว่าจะหมดแสงจ้ะ ปลาบูตัวนี้กินลึกมากตายนะ โอ้ ผลงานเราก็ โอเคอยู่นะ ฝั่งนู้นก็จะมีนักตกปลาอยู่นะ อันนั้นก็จะเป็นด้านหน้า นู่นพนักงานปั้นเหยื่อ เดี๋ยวนี้หนีแอบไปตกชิงหลิวละ ต้องปั้นเหยื่อเองแล้วหน้าดิน พระอาทิตย์ตกยามเย็นจ้า
อีกแต้มจ้าหน้าดิน ไซส์ทอดกรอบ ไซส์สี่นิ้ว สี่ห้านิ้ว
แสงสุดท้ายของวันนี้ตอนนี้ก็หกโมงเย็นแล้วจ้า แสงสุดท้ายเดี๋ยวเราจะเก็บของกลับบ้านแล้ว เสียงปลาชะโดออกอาละวาด ตอนนี้เก็บของเสร็จแล้วจ้า จะกลับบ้านกันแล้ว นี่ผลงานของเรา ปลาน้องแมวจ้า ได้ยี่สกมาสองแต้ม วันนี้ปลาใหญ่ลากอยู่นะ แต่ว่ามันคาย มันไม่ลากต่อ อืม โอ้ สามสี่โลแล้วเนี่ย หนักเหมือนกันนะเดินทางกลับบ้านกันจ้า วันนี้ฝนก็ตก ตกปลาแข่งกับฝน ฝนตก ตกแล้วก็หยุดตกแล้วก็หยุดตั้งสามสี่รอบวันนี้ก็เลยตกปลาแข่งฝนก็ วันนี้ก็โอเคปลา ปลาเข้าอยู่นะ แต่ว่า ก็มีชะโดคอกเดิมมากวนเหมือนเดิม <laughs> ตีเหยื่อปลอมใส่เขาไม่สนใจ สงสัยเขาเคยโดนแล้วอ่ะเขาเลยไม่กัด แต่ลูกลูกคอกนี่กระโดดเข้าใส่เหยื่อปลอมเลยนะ <laughs> ตัวเล็กๆเนี่ย เดินทางกลับบ้านกันจ้า
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye you to your love again. Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Baby, come on, baby. Just to my world, talking to my eyes alone. I need.